ในประเทศไทยการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูงถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเศรษฐกิจของประเทศ รถไฟความเร็วสูงไม่เพียงแต่ช่วยลดเวลาในการเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมต่อภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย และสนับสนุนการท่องเที่ยวและการลงทุนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือของประเทศ หนึ่งในโครงการสำคัญคือโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน ซึ่งเชื่อมต่อสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอุตภเปาเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางระหว่างสนามบินหลักได้อย่างรวดเร็วและสะดวก รถไฟความเร็วสูงนี้ถูกออกแบบให้มีความเร็วสูงสุดประมาณ 250-300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งหมายความว่านักท่องเที่ยวหรือผู้โดยสารธุรกิจสามารถประหยัดเวลาเดินทางได้มากกว่าการใช้รถยนต์หรือรถบัส นอกจากความเร็วแล้วการออกแบบของรถไฟความเร็วสูงไทยยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้โดยสาร ภายในรถมีที่นั่งกว้างขวางปรับเอนนอนได้ระบบปรับอากาศทันสมัยและพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีบริการ Wi-Fi และจอแสดงข้อมูลการเดินทางแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้โดยสารสามารถวางแผนการเดินทางได้สะดวกขึ้น โครงสร้างพื้นฐานของรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยก็ถูกออกแบบมาให้มีความปลอดภัยและทันสมัย เช่นการก่อสร้างสะพานยกระดับเพื่อให้รถไฟสามารถข้ามแม่น้ำและถนนได้อย่างราบรื่น การใช้รางเหล็กคุณภาพสูงเพื่อลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน และการติดตั้งระบบสัญญาณอัตโนมัติที่ทันสมัย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและควบคุมการจราจรของรถไฟ อีกโครงการที่น่าสนใจคือรถไฟความเร็วสูงสายเหนือ ซึ่งเชื่อมกรุงเทพมหานครกับจังหวัดเชียงใหม่ โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อลดระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่จากประมาณ 12 ชั่วโมงด้วยรถไฟธรรมดาเหลือเพียง 3-4 ชั่วโมงการเดินทางที่รวดเร็วและสะดวกนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปเชียงใหม่ได้ง่ายขึ้น แต่ยังช่วยกระจายรายได้สู่เมืองและชุมชนในเส้นทางรถไฟด้วย ในส่วนของรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออก โครงการนี้เชื่อมต่อกรุงเทพมหานครกับจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราช ซึ่งเป็นประตูสู่ภาคอีสานการเปิดใช้รถไฟความเร็วสูงสายนี้จะช่วยลดเวลาเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ถึงโคราชเหลือเพียง 1 ชั่วโมงครึ่งนอกจากนี้ยังส่งเสริมการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจต่างๆ เพราะการเข้าถึงพื้นที่ได้เร็วขึ้นทำให้ความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจสูงขึ้น สำหรับผู้ที่ชื่นชอบวิวทิวทัศน์ การเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงไทยเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น เพราะคุณจะได้เห็นทิวทัศน์ของเมืองและชนบทไทยจากมุมสูง สะพานยกระดับและอุโมงค์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงามช่วยเพิ่มมิติและความตื่นเต้นให้กับการเดินทาง อีกทั้งยังสามารถชมไร่นาแม่น้ำและภูเขาในระยะใกล้โดยไม่เสียเวลาเดินทาง เรื่องความปลอดภัยถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง รถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยใช้เทคโนโลยีตรวจจับความเร็วและระบบเบรกอัตโนมัติทำให้ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยและการตรวจสอบระบบไฟฟ้าและรางอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น นอกจากเรื่องเทคโนโลยีและความสะดวกสบายแล้ว รถไฟความเร็วสูงไทยยังมีบทบาทสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม เพราะช่วยลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวและลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การเลือกใช้พลังงานไฟฟ้าสำหรับขับเคลื่อนรถไฟช่วยให้การเดินทางเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศไทย โครงการรถไฟความเร็วสูงยังสร้างงานและเสริมสร้างทักษะให้กับคนไทยในหลายด้าน ตั้งแต่การก่อสร้างการวางรางการติดตั้งระบบสัญญาณจนถึงการบริการผู้โดยสารการมีโครงการใหญ่เช่นนี้ จึงเป็นการลงทุนในทรัพยากรมนุษย์และเพิ่มโอกาสให้ผู้คนในพื้นที่สามารถทำงานและสร้างรายได้ ไม่เพียงแต่ผู้โดยสารภายในประเทศที่ได้รับประโยชน์ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็สามารถเข้าถึงเมืองต่างๆของไทยได้ง่ายขึ้นการเดินทางที่รวดเร็วและสะดวกช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวทั้งในเมืองและชนบท และทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่นเติบโต การเชื่อมต่อระหว่างสนามบินและเมืองต่างๆด้วยรถไฟความเร็วสูงทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่มีความทันสมัยและสะดวกสบาย ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการวางแผนอย่างรอบคอบ รถไฟความเร็วสูงไทยจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและการพัฒนาของประเทศ ไม่เพียงแต่เป็นวิธีการเดินทางที่รวดเร็ว แต่ยังเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและปลอดภัยสำหรับทุกคนที่ใช้บริการ การเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงช่วยให้ผู้คนมีเวลามากขึ้น ทำให้สามารถใช้ชีวิตและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในอนาคตมีแผนที่จะขยายเส้นทางรถไฟความเร็วสูงให้ครอบคลุมภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทยรวมถึงการเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นลาวจีนและมาเลเซีย ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจและการค้าระหว่างประเทศ การเชื่อมต่อที่มีประสิทธิภาพนี้ยังช่วยให้ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในเครือข่ายโลจิสติกส์และการขนส่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเหตุนี้รถไฟความเร็วสูงจึงไม่ใช่เพียงแค่การเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเศรษฐกิจ การเชื่อมต่อผู้คนและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยและปลอดภัยยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและนักท่องเที่ยว และทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่น่าดึงดูดทั้งในด้านธุรกิจและการท่องเที่ยว สรุปได้ว่ารถไฟความเร็วสูงไทยเป็นความภาคภูมิใจของประเทศ เป็นเครื่องมือที่ช่วยลดเวลาในการเดินทาง เพิ่มความสะดวกสบายความปลอดภัยและสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในหลายมิติ การลงทุนในเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐานนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตผู้คนสะดวกขึ้น แต่ยังช่วยให้ประเทศไทยก้าวไปสู่ความทันสมัยและยั่งยืนในอนาคต